สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มาแนะนำวิธีลดน้ำหนักแบบใหม่ดาวิกา ใหม่ดาวิกาเห็นผอมเพรียวอย่างนั้นนะคะ เขาก็เคยมีช่วงที่น้ำหนักขึ้นเหมือนกันนะคะ ไปฟังมาในคลิปของ Davikah Channel นะคะ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาก็มีอาการบ้านหมุน มีช่วงหนึ่งเขาก็มีอาการบ้านหมุน ทำให้เขาไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายเร็วๆได้เป็นเวลาเป็นสัปดาห์ ก็เลยน้ำหนักขึ้นมาประมาณ สามถึงห้า กิโล ทีนี้พอหายจากอาการตรงนั้นแล้วเขาก็เลย ลุกขึ้นมา fit and firm ลดน้ำหนักอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวิธีลดน้ำหนักแบบใหม่ดาวิกา เป็นยังไงกันค่ะ วิธีแรกนะคะ ใหม่ดาวิกาก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็ลดน้ำหนักด้วยวิธีแบบ ไอ เอฟ การลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ ก็คือว่าเขาจะกินในช่วงเวลา แปด ชั่วโมง คือในช่วง แปด ชั่วโมงอ่ะก็สามารถกินอาหารได้ แต่พอหลังจาก แปด ชั่วโมงนั้นแล้ว อีก สิบหก ชั่วโมง ก็จะหยุดกินไปเลย คือวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะมีช่วงเวลากินอยู่ แปด ชั่วโมง แล้วก็ สิบหก ชั่วโมง คืองดกินทุกสิ่งทุกอย่างเลย ยกเว้นน้ำเปล่านะคะ ก็คือการ ลดน้ำหนักแบบ ไอ เอฟ นะคะ คือการกินแบบ ไอ เอฟ นั่นเองนะคะ นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่ใหม่ดาวิกาใช้ในช่วงของการลดน้ำหนักค่ะ วิธีที่สองนะคะ ใหม่ดาวิกาเขาบอกว่าเขาลดแป้งและน้ำตาล เขาก็ไม่ถึงกับอดไปเลยงดไปเลยนะคะ แต่เขาก็ใช้วิธีการลดแป้งและน้ำตาลค่ะ วิธีที่สามก็คือการเดินเร็ว แล้วก็เดินวันละ สอง กิโลเมตรขึ้นไป และเธอยังใช้วิธีการเล่นฮูลาฮูปร่วมด้วยนะคะ การเล่นฮูลาฮูปก็จะทำให้มีรอบเอวที่ เล็กลงสวยงามขึ้นนะคะ เดินเร็ว แล้วก็เดินวันละ สอง กิโลเมตรขึ้นไป เล่นฮูลาฮูปร่วมด้วยค่ะ ข้อสี่ก็คือการดื่มน้ำเยอะๆ เธอบอกว่าเธอดื่มน้ำประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวัน คือการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวพรรณเราผ่องใสด้วยนะคะ แล้วก็เวลาคนที่ กินอาหารแบบ ไอ เอฟ อะมันจะมีช่วง สิบหก ชั่วโมงที่เราไม่กินอาหารอะ เราก็กินน้ำเปล่านะคะ กินน้ำเปล่าได้ดื่มน้ำเปล่าได้นะคะ ดังนั้นการดื่มน้ำเยอะๆก็ช่วยในการลดน้ำหนักได้ค่ะ ข้อห้าก็คือการกินวิตามินทดแทน เวลาที่เราลดน้ำหนักเนี่ยแน่นอนบางทีเนี่ยก็อาจจะขาดสารอาหารบางอย่างไปบ้าง เพราะเรากินอาหารน้อยลงนะคะ ดังนั้นเธอก็เลยเลือกใช้ในการกินวิตามินทดแทนค่ะ แล้วเธอก็ยังแนะนำมาอีกนะคะว่าในช่วงที่เราลดน้ำหนักเนี่ยเราก็ไม่ควรจะเครียดนะคะ ห้ามเครียด แล้วก็ ถ้าหากว่าใครจะนำวิธีการลดน้ำหนักของเธอไปใช้เนี่ยก็ต้องดูร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นั่นก็เป็นการลดน้ำหนักในแบบของเธอนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาปรับใช้กับการลดน้ำหนักของเราได้นะคะ ซึ่งแต่ละบุคคลก็มีเงื่อนไขและข้อจำกัดในการลดน้ำหนักที่แตกต่างกันไปนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการลดน้ำหนักของตัวเองได้ค่ะ สวัสดีค่ะ